พี่นะคะก็เป็นแพทย์ประจำบ้านชั้นปีที่ 3 นะคะ ภาควิชารังสีวิทยานะคะของโรงพยาบาลรามาธิบดีพี่เนี่ยอยู่ในแผนกรังสีวินิจฉัยนะคะสำหรับการเรียนที่ภาคเรานะคะถ้าถามว่ามันยากไหมพี่คิดว่าทุกๆภาควิชาไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามการที่เราเป็นหมอเนี่ยมันก็ต้องมีความเครียดอยู่แล้ว การเรียนต่อเฉพาะทางเนี่ย เราเนี่ยมีความตั้งใจจริงนะคะเราอดทนเราตั้งมั่นพี่คิดว่ามันจะผ่านไปได้ก็สำหรับภาคเรานะคะที่พี่สัมผัสเนี่ยณวันนี้อะค่ะถ้าถามพี่ว่าความเครียดเนี่ยถ้าสมมติให้คะแนนเลยจาก0ถึง10เนาะสำหรับพี่เนี่ยมากที่สุดพี่ก็คงให้ณตอนนี้ในความรู้สึกพี่เนี่ยก็คงจะประมาณ8ถึง9แต่สำหรับ8ถึง9ในวันนี้อะค่ะมันก็เหมือนกับสมัยที่เราเคยเป็นมัธยมปลายหรือเป็นนสพการสอบ entrance หรือว่าการสอบเพื่อที่จะเป็นแพทย์อะค่ะตอนนั้นอะเราก็ให้คะแนนการสอบตรงนั้นเนี่ย8 9ถึง10เลยเพราะเรารู้สึกว่ามันเครียดที่สุดแล้วในชีวิตใช่ไหมคะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอเราผ่านจุดนั้นมาได้ผลจากการที่เราผ่านมาได้คือเราก็ได้เป็นหมอจริงๆเราได้ทำตามที่เราฝันไว้ในตอนเด็กๆนะคะแล้วพอณจุดนี้วันนี้แล้วเนี่ยพอเรามองย้อนกลับไปอะค่ะจุดที่เราเคยมองว่ามันเครียดมากแล้วเราให้คะแนน8คะแนน9คะแนนณวันนี้มันอาจจะเหลือคะแนนแค่1คะแนน2คะแนนแม้ตอนนั้นเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันเครียดมากนะคะแต่ถ้าเราผ่านความเครียดนั้นไปได้อะค่ะเราเนี่ยก็จะมีผลลัพธ์ที่สวยงามรออยู่นะคะอีกที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือเราเนี่ยมีในสังคมของเรามีทั้งอาจารย์ที่น่ารักมีพี่ๆมีน้องๆนะคะแล้วก็มีเพื่อนๆที่คอย support กันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านอกจากเรื่องที่เราตั้งใจจริงเราเข้มแข็งเรามั่นใจนะคะเราเนี่ยก็มีสภาวะแวดล้อมที่น่ารักแล้วก็คอย support เราเสมอค่ะพี่ก็เชื่อว่าถ้าเราตั้งใจจริงเนี่ยเราจะผ่านมันไปได้ค่ะ